นั่งลงนะครับทีนี้เราจะ กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
เข่าไม่ได้คุกเข่าไม่ได้
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุขอหลวงปู่มีพระกันที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์
เจ๊ลุกขึ้นมาขาเข่าไม่ดีลุก
สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้มีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกคนทุกคนเด้อปู่เด้อ
อ๋อนั่งลง
ร่ำรวยแล้ว